กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวย้งวันนี้จะมารีวิวอาหารบ้านๆนั่นก็คือ มะระยัดไส้ นะฮะ อาหารริมรั้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ยัดไส้หมูสับนะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ สูตรต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้าสูตรเด็ดเลยนะฮะ หมูสับยัดไส้นะฮะ เราจะใช้หมูสับผสมกับกระเทียมพริกไทยรากผักชีเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้เกิดรสชาติอร่อยหอมหวนนะฮะนี่นะฮะ เมนูเด็ดเลยนะฮะ น่ารับประทานมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะ มาทานกันเลยครับ มะระยัดไส้นี่นะฮะ การทำมะระไม่ให้ขมเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ แรกๆแล้วนะฮะ ต้มยังไงไม่ให้ขมนะฮะเขาจะไปแช่น้ำเกลือก่อนนะฮะ ประมาณ ยี่สิบนาทีนะฮะ แล้วก็ต้มด้วยน้ำนะ เดือดนะฮะ นี่นะฮะ อร่อยอร่อยนะนี่นะฮะ ต้มมะระยัดไส้นะฮะ เมนูอร่อยอร่อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับประทาน นะจะเป็นอาหารเย็นหรืออาหารเช้าหรืออาหารกลางวันได้ทั้งนั้นเลยนะฮะนี่นะฮะ มะระยัดไส้ นะ อร่อยอร่อยนะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะขอชิมสักเล็กน้อย นะ นี่นะ นี่นะฮะมะระยัดไส้หอมๆนะฮะ เดี๋ยวขอรับประทานนิดนึงนะฮะนี่นะ นี่นะมะระยัดไส้หอมๆน่ารับประทานครับนี่นะฮะ อร่อยครับ นะโดยเฉพาะ หมูสับยัดไส้นี่นะฮะสูตรเด็ดเลยนะฮะ เพื่อนๆไปทำรับประทานได้เลยนะฮะ สูตรต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้ ตามสบายเลยนะฮะนี่นะฮะ เมนูอร่อยๆนะฮะ อืมอร่อยมากๆเลย นะจ๊ะนะจ๊ะกินแล้วกิ้วๆเลยนะฮะ อืม นี่ฮะ น้ำซุปร้อนๆด้วยนะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะนี่นะ โบราณว่า นะ แต่การต้มมะระไม่ให้ขมเนี่ยจะมีวิธีอย่างไรเพื่อนก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะ ผมได้ทำไว้แล้วนะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยฮะ อืม อร่อยนะ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปอ๋อและอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บๆหอมคุณจ้า